สว่านไร้สายยี่ห้อไหนดีวะ
ต้องคงนกสิพี่ Very good.
ไหวเหรอ นี่ของเจ๊อะถูก เดี๋ยวลดให้
พี่ Pumpkin ดิพี่ ทน อึด คุ้ม
ยังไง แน่จริงก็สาธิตให้ดูดิ
ทนใช้ได้นาน อึด เพราะเราเลือกแบตลิเธียมคุณภาพสูง คุ้ม แบตใช้ได้กับเครื่องมือทุกรุ่น
โอ้ยี่ห้อไหนก็เหมือนกันแหละ
ไม่เหมือน เพราะเรามีแบตเตอรี่อัจฉริยะระบบ Integrate Chip
แล้วไง
ทำหน้าที่ส่งสัญญาณระหว่างแบตเตอรี่และตัวเครื่องไม่ว่าจะเป็นการจ่ายกำลังไฟการควบคุมประจุไฟฟ้าออกคำสั่งควบคุมการทำงานควบคู่ไปกับการเช็คอุณหภูมิของเซลล์แบตเตอรี่
ทำให้อายุการใช้งานยาวนานและมีประสิทธิภาพ
มาตรฐาน
มีมอก.
ฝ่ายวิจัยพัฒนา
มียืนกันเต็มห้องเนี่ย
ขายที่ไหนมั่ง
มีขายแล้วกว่า 25 ประเทศทั่วโลก
รับประกันน่ะ
2 ปี
ถ้า
เคลมเร็ว ซ่อมไว สบายใจ มี SMS แจ้งเตือน
ชามเขียว
คว่ำเช้า น้ำลายยายไหลย้อย
เฮ้ยทำไมรู้ใจอ่ะ
เพราะเครื่องมือช่างก็คือเครื่องทำมาหากิน
ถ้าพี่ใช้ของไม่มีคุณภาพ งานเสร็จช้า ลูกค้าก็ด่า
หมุนเงินไม่ทันก็ไม่มีจ่ายให้ลูกน้อง ขาดทุนขึ้นมา เมียก็ด่าซ้ำ เราเลยอยากให้พี่ สบายใจที่สุด เรื่องเครื่องมือช่าง เราอยากให้พี่ได้ของดี คุ้มค่า คุ้มราคา เชื่อเรานะพี่
เชื่อเถอะครับ เพราะเราทำมากว่า 35 ปี ด้วยสินค้ามากกว่า 6,000 รายการ Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง